ม เอาใหม่เอาใหม่
เริ่ม
เราต้องไม่ประมาท เราจะตัดเป็นระยะระยะไป
เมืองลำพูน ระยะจากกรุงเทพ ไปกินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นง
เรื่องของ
บะหมี่นง นครนายก พุธไป อยุธยา พุธไปสุพรรณบุรี
ราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามเย็น
ทะลุ ราชบุรี บุรี มินบุรีใช่ไหม บุรีเยอะ จันทบุรี <laughs> สิงห์บุรีโอ้โหเยอะว่ะนู้น อ้าว
แม่ทำอะไร
อ้าว รักตำส้มตำกินคนเดียว
เนี่ย
ตกตก
ใครล่ะ
อ่ะติดติดตำส้มตำกัน
ที่ไหน
ไม่ว่าเล่น
โดยตรงครั้งแรกนะ
ว่าเล่นครับ ล้างถ้วยล้างชาม <laughs> อืม
ยุคประชาธิปไตยเบ่งบาน
ดังคนเดียวใช่ไหมครับ เงียบมันก็เราดังเกินไปเขา
ที่มักเรียกว่า ยุคประชาธิปไตยเบ่งบาน
จะไปยงไปซื้ออะไรไหน
ซื้อตะกอดไม้อะไรไม่รู้
ฮะ
ตะกอดไม้ มาคัดในห้องน้ำ ห้องครัว ประเทศอะไร ได้แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนไทย นี่มันห้องอะไร ห้องอะไรก็รู้ไหม จุกรูจุกรู
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ยุงกัดไหม มันมากเขาอยู่จริงกันนะ
ไม่มาตรงนี้ดีกว่า
ฮะ
คัน
เราไปนั่งไหนได้ จำไม่ละ ตอน
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
บางเขน
<laughs> ถ้าใครเรียนอยู่ที่นั่นน่ะ
เรื่องอะไรต้มต้มตำเลย
มหาวิทยาลัยทักษิณ
ชิมไหมว่า
ตราตำราการศึกษา สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัย ชื่อเดิม วิทยาลัยวิชาการศึกษาสงขลา พอพาน
ฮะ
ศอศาลา
เออ ใช้น้ำยาไปมั่งหยอก พวกทาสีมันไม่เช็ดให้ มันใช้ฉีดพ่นเอา คนทาสีต้องทำให้เรียบร้อย ฉีดฉีดฉีดมั่วเลยหมด
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เค ยู
คือ
เกษตรศาสตร์ แห่งแผ่นดิน
แผ่นดินไม่ใช่คนไทย
ไทย
ระวังยุงนะ ตัวใหญ่
มาเอามาดูที่โทรศัพท์ยาย
ไปใหญ่เลยสัตว์
มาเปลี่ยนกันที
ไปเปลี่ยน อันนู้นกันนี้ท้าย ยายไม่คุยกับใครบ้างไปเลย
นานแล้วอะ โทรหายายให้ ด่าที่
ไปทำให้
ดื้อกัด